วันนี้เราก็ขอโชคลาภกับไอ้ไข่นะคะ วันนี้ก็ขอโชคลาภแล้วก็ขออนุญาตไอ้ไข่ให้ถ่ายนะคะ คลิป นี่นะคะ ไอ้ไข่ก็จะมีการดูดกินน้ำโค้กนะคะ อิทธิฤทธิ์ความขลังของเขานะคะ จะให้เรารู้ว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ ดูดให้สูง ดูดให้สุด ดูดขึ้นเลยนะคะ เฮงๆ ปังๆ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้มั่ง ขอให้มีนะคะ อยู่ที่บารมีของคนนะคะ แล้วก็อยู่ที่ความศรัทธาของคนแต่ละคนนะคะ สำหรับไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับ ใครที่มีความศรัทธาต่อไอ้ไข่ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้มั่ง ขอให้มีนะคะ แล้วก็มาร่วมทำบุญนะคะ ที่วัดหนองจิกติดต่อนะคะ อมราพรพิมพ์ไกรนะคะ แล้วก็ inbox เข้ามานะคะ ID Line ID Line ก็คือนะคะ ทับทิม 888 เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ใส่เลข 8 3 ตัวนะคะ ขอให้เฮง ขอให้รวย ให้ร่ำให้รวย อยากบูชาไอ้ไข่ที่วัดหนองจิกก็ติดต่อมานะคะ จะได้ร่วมสร้างพระพุทธชัยมงคลด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ